ห่อแดงอโยธยากันครับ นี่นะพี่ๆที่ถามว่าแดงอโยธยาเป็นไงอร่อยไหม ใกล้ได้ชิมละ จริงๆเราจะห่อไว้ตั้งนานแล้วล่ะเราเอายอดไปเสียบหมด แล้วก็มีพี่ๆถามว่า ถ้าไม่เอาขั้วนี้ออกหรอ คือตอนนี้ที่แปลงมัน มันไม่มีอะไรกวนแล้วอะก็ไม่ต้องออกเดี๋ยวมันก็เสียเขาเรียกอะไร พอเราบีบตรงนี้ออกอะเดี๋ยวมันจะเป็นลาย ให้โปรห่อคนเดียวเลย เอาด้านปิดนี้ขึ้นข้างบนเอาด้านที่ส่องได้ลงข้างล่าง
อืม ถูกต้อง
ก็แม็กชิดฟึบ
อ่าเรียบร้อย
เริ่มทยอยออกเนาะ นี่เด็ดยอดเลยทีเขาใบ ให้เขาแตกใหม่ ฟึบ
แสดงว่าไอ้ที่เด็ดยอดเนี่ยได้ผล
อืมนี่
พอเด็ดปุ๊บเนี่ย
เห็นไหมนี่ไม่ร่วง นี่ก็ติด แต่เดี๋ยวมาดูอีกทีนึง เริ่มออกเยอะอยู่ ทยอยห่อไป เพียอ่อนลงเหมือนกันนะ
อืม
เดี๋ยวเอา บี เอส มาฉีดหน่อยเอ้ย บี ที
บี ที เหรอ
บี ที กับเมทาไลเซียมบิวเรียคนละอันตัว บี ที เนี่ย โอ้นี่ ตัวนี้กระดกอยู่นะเนี่ย
อืม ดก
เริ่มออกแล้ว เด็ดยอดไปเขาก็แตก
อะไรนะ บี ที กับเมทาเลเซียม
คนละตัว บี ที กับ เมทาไลเซียมบิวเรียคนละตัว บี ที จะเป็นบาซิลัส
ซับซิลิ
อะไรนะไม่ใช่ บาซิลัสซับซิลิสเป็น บี เอส บี เอส เนี่ยช่วยเรื่องผลลายเพราะว่ากำจัดพวกเชื้อ รา แอนแทรคโนสแชงเกอร์อะไรพวกนี้โอ้ยเดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็ห่อแล้วนะ เยอะอยู่ มีศรีสะเกษสองข้างหน้าห่ออยู่หน่อยไปดูดิ
อืม
ไปไหม
อ้าว บี ที ไม่ใช่ บิเวเรียเหรอ
บี ที เป็น เอาเอาออกฤทธิ์เหมือนกัน บีที
อืม
ใช้งานคล้ายกันแต่ บี ที จะใช้สำหรับหนอนนะดีกว่า
อืม
เมทาไลเซียมบิโอเรียใช้กับพวก แมลงปีกแข็งได้ตั๊กตงตั๊กแตนอะไรเงี้ยโดนอันนี้หมดที่อันที่มีเปลือก
อันอันไหนนี่คือนี้ อะไรนะอ๋อนู่นน่ะเหรอ
ที่โน่น บ่ะเดี๋ยวเราไปไปหน้ากันไปดูศรีสะเกษกันครับ อันนี้ศรีสะเกษ อยากห่ออีกไหม
โอ้
เด็ดเด็ดยอด
ห่อดิ
ปล่อยยาวๆอย่างนี้แหละ
อืม
จริงๆศรีสะเกษเนี่ยดูทรงจะเป็นฝรั่งเบาพันเบาเพราะว่าใบเรียว แต่เรา ไม่ได้เด็ดก็เลยบำรุงเงา กิ่งอย่างเดียวเลย มีใครอยากได้ไหมมีแบ่งหน่อยนึง ไม่กี่ต้น <laughs> สี่ห้าต้น เสียบยอดไว้ แต่จริงๆจะเอาไว้ปลูกเอง <laughs> เห็นพี่ๆถามกันเยอะเพราะว่าเรายังไม่ได้ชิม เนี่ยห่อชิมละ แต่ก็เสียบยอดกระตอนไว้อยู่ว่าจะขยายลงเอง ดูทรงเขาเป็นฝรั่งที่สวยอะ แล้ว ใบยาวอย่างเงี้ยน่าจะติดผลง่ายกว่า นี่ไม่ได้ทำอะไรนะเขาติดเอง
อืม
เนี่ยฝั่งเนี้ยพอ เราตัดตอนไปใช่ไหม มันก็ติดลูกเลย แต่เราจะไม่ห่อ เพราะเป็นของกิ่งตอนข้างล่าง
อืม
นี่ก็เริ่มมีแล้ว โอ้ยนี่เริ่มออกเยอะเหมือนกันอ่ะเด็ดยอดกัน
อืม อันนี้อะไรเนี่ย ดกจัง
เอ่อหงจ้วน นะเราไล่เด็ดยอดไป จะเอาผลละอยากกินละ เอาตะกิ่งมานานละ จริงๆศรีสะเกษนี่ก็ โน้มก็น่าจะติดแหละไม่ต้องเด็ดก็ได้แต่ อยากให้มันทรงใหญ่อย่างนี้แหละ นี่หงจ้วนสือ ไม่ได้แต่งต้นเลยห่อเอาลูกอย่างเดียวเลย หงจ้วนสือ ผลกลมนะครับหมดรุ่นโอ้ยฝั่งนี้ติดเยอะเลย
เออติดเยอะ ได้ได้ไอ้นี่ได้อายุ
อืม กิ่งแขนงข้างล่างต้องตัดทิ้งมั้ง กิกะ เดี๋ยวตัดหน่อย ทรงจะแปลกๆหน่อยครับเพราะว่าเราอันนี้เราปลูกกินลูกเลย ไม่เคยได้แต่งต้น ออกปุ๊บไปนี่เลย เนี่ยกิ่งแขนงพวกนี้เอาออกครับ ไปเสียดายครับ ด้านล่างนี่เอาออกเลยนะ
อืม
อันนี้มันติดว่าห่อแล้วไม่งั้นเขาสั่นอันนี้เอาออกนะ
เอาออกเลย
เอ้ยพี่ๆถามหากรรไกรเยอะเหมือนกันนะ ใช้ตัวเนี้ย ซอฟแรงดีมันสามจังหวะ ท่อนใหญ่ๆมันบีบไปก่อนแล้วก็คลาย
หมดแล้วใช่ปะ
มีข้างหน้าหน่อย มีแต่แตงโมแล้วล่ะ นี่เราก็ตัดแต่ง เอาไว้ผลแล้ว ตัดยอดไป เห็นมีแป๊บๆ
นี่ไงแต่ว่ามันโตแล้วไม่เอาละ
อืมเฮ้ยแต่จริงๆห่อได้เลย
อืม
ไอเนี่ยอันนี้พัน
พันอะไร
อ๋อแดงบาบิยองมั้ง แดงปาปิยองหรือแดงปัตตานี ชิมรสชาติไอ้นี่ช่างมัน
อืม
เราไม่ได้แต่งต้นเขา กิ่งเล็กๆนี่เอาออก
โอ้เด็ดไปแล้วไปแล้วเด้อ
อืม โอเคครับเช้าเช้าเนาะ เดินดูฝรั่งไป อันนี้ลูกหง เพิ่งปลูก
เอ็งเอาถุงห่อไว้ปะ
เอาจ้ะ แดดมาแล้วแม่เลี้ยงเป็นแวมไพร์ครับ ใช่ โดนแดดไม่ได้ โอเคครับเช้าเช้าทำแค่นี้แหละทำสวนเนี่ยไป ทำอะไรเยอะ
เอ็งตรงโน้นห่อโอ้
เต็มเลย
ต้นนี้ห่อได้หลายต้นเลย
ไปไปหลบเลยเดี๋ยวพี่ห่อเองจ้ะ
ห่อเลยจ้ะ ป้าขึ้น
ฝ้าขึ้นจะไม่ชุไม่คุ้มค่าหมอใช่ไหม <laughs> เช้าเช้าแวบหนึ่งนางก็จะมาช่วยอย่างนี้แหละ บ้านให้ ที่เหลือเราก็ทำไปเรื่อยๆครับร้อนก็หลบ ร่มไปเรื่อย สวยงามตามท้องเรื่อง โอเคเดี๋ยวไปทำด้านโน้นต่อแล้ว และมาถ่าย เกษตรกรมือใหม่จะหนีกลับไปทำงานแล้ว โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครเดี๋ยวไปห่อด้านอื่นต่อ ไปแล้วสวัสดีจ้า